ด้านล่างก็จะเป็นส่วนที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ ชิ้นงานก็จะสะอาดเหมือนเดิมโรงงานเลยนะ ส่วนด้านบนจะเป็นบริเวณที่ใช้งานมาแล้วนะคะ จะมีคราบสกปรกคราบเหงื่อคราบไคลฝังแน่นอยู่นะ
ค่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะเบาะที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ อย่างคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ที่ถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นว่าเอ๊ะมันสกปรกจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะทำให้ความสะอาดชะคราบไคลออกให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบ before after ให้ดูนะคะ ซึ่งวิธีการในการทำงานเนี่ยเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของโค้ชเทมี่นะคะ ที่จริงข้างในเนี่ยจะเป็นตัว PO Pro Star นะคะ แล้วก็ไดลูทนะคะ กับตัวน้ำเปล่าเนาะเพื่อที่จะเอามาใช้ทำงาน ก็วิธีการทำงานง่ายๆทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆหมุนวนนะคะ เป็นพื้นที่เล็กๆเนาะค่อยๆไล่ทำความสะอาด ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะช่วยดึงคราบไคลคราบสกปรกนะ ที่บางทีเรามองไม่เห็นอะแต่เราใช้งานไปสักพักอะคราบเหงื่อคราบอะไรของเรามันจะไปติดตามรูขุมขนนะคะรูเบาะเนาะก็เหมือนผิวหนังของคนนั่นแหละนะคะ ก็เวลาทำเราไม่ได้ออกแรงเยอะนะคะ แล้วก็แปรงที่เราเลือกใช้จะเป็นแปรงขนม้าเนาะซึ่งขนมันจะค่อนข้างอ่อน แล้วก็ไม่ทำลายวัสดุที่เป็นหนังพวกนี้เนาะ อย่างอันเนี้ยถ้าจากตาเนื้อเนาะก็จะเห็นว่าวัสดุตรงเนี้ยมันจะดูด้านกว่าเนาะอีกฝั่งหนึ่งมันจะดูเหมือนแบบมีความมันความเงาครอบอยู่นะคะ ในวิดีโอเห็นชัดเนาะ ค่ะซึ่งการทำงานเนี่ยเราจะไล่ทีละโซนทีละโซนไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งเบาะที่จริงก็คือทำจนครบทั้งคันนะคะ ก็แนะนำเนาะใช้งานไปสัก6 เดือน ก็เข้ามาทำความสะอาดสักทีหนึ่งเนาะก็เหมือนผิวหนังคนนะคะ เวลาตกเย็นเราก็อาบน้ำใช่ไหมเพราะมันมีคราบเหงื่อคราบไคลนะคะ ก็ถ้าหากสมมุติเราปล่อยให้มันหมักหมมสะสมแบบนี้ไว้นานๆเพื่อนอาจจะเคยเห็นว่าตัวเบาะเองบางครั้งก็แตกลายงาใช่ไหมคะอันนั้นเกิดจากการที่สิ่งสกปรกมันไปฝังตามรูขุมขนเนาะทำให้ตัวหนังมันระบายอากาศได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็แตกลายงาตามมานะคะก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ งานบริการดีๆแบบนี้นะ วิธีที่จะดูแลรถให้สวยใหม่ไปนานๆนะคะหรืออยากให้ทางร้านเนี่ยทำคลิปที่มีเนื้อหาอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เราพบกันค่ะ